ข่าวด่วนครับทุกคน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้อัปเดตอาการป่วยล่าสุดของตัวเองครับ ลง Facebook ส่วนตัวครับทุกคน โอ้โห เรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยดีใจหนักมากนะครับที่ลิงน้อยได้มีอาการที่สดใสสดชื่นแล้วนะครับ วันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็มาในชุดโรงพยาบาลเนาะก็เรียกได้ว่าน้องก็ได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอของตัวเองครับลงโซเชียลแล้วก็บอกว่าตอนนี้อาการของหนูดีขึ้นแล้วหายแล้วนะครับ ไม่อยากให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนเนี่ยเป็นห่วงนั่นเองครับทุกคนเนาะแล้วก็พรุ่งนี้น้องได้บอกกับแฟนคลับว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ออกแล้วนะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าโอ้โหทำให้เหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยดีใจหนักมากนะครับแห่เข้าไปกันคอมเมนต์กันโอ้โหเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับน้องก็ถือได้ว่าน้องเนี่ยเป็นเลือดนักสู้ตัวจริงนะครับนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนตั้งแต่น้องเนี่ยได้มีอาการป่วยนะครับหลายคนก็ติดตามอาการมาตลอดนะทุกคนจนถึงวันนี้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าน้องเนี่ยได้แอดมิดกันเลยทีเดียวครับทุกคนเนาะก่อนอื่นนะครับสิ่งที่อุ้มอยากจะชื่นชมนั่นก็คือบอสโจครับทุกคนบอสโจเนี่ยคือคนที่เป็นห่วงลูกสาวหนักมากครับขณะตัวเองอยู่บนเวทีเนาะก็ยังได้มีการวิดีโอคอลหาลูกสาวอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับทุกคนก็เรียกได้ว่าวันนี้นะครับบอสโจเนี่ยก็ได้มีการแบบว่าโทรหาตลอดมีการอัปเดตให้แฟนคลับเนี่ยได้รับทราบตลอดว่าตอนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไงบ้างแล้วก็ซึ่งบอสโจก็ได้พูดเนาะตั้งแต่แรกแล้วว่าน้องก็อาการดีขึ้นตามลำดับนั่นเองครับทุกคนได้มีการให้น้ำเกลือนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ปล่อยลงโซเชียลนะทุกคนก็เรียกได้ว่ามือของน้องเนี่ยไม่ได้มีสายน้ำเกลือที่ติดแล้วนะทุกคนก็ถือได้ว่าน่าจะดีขึ้นตามลำดับแล้วจริงๆเหมือนที่น้องได้บอกกับทุกคนไว้บน Facebook ส่วนตัวนะทุกคนกับอีกหนึ่งคนนะครับที่อุ้มต้องขอชื่นชมเนาะนั่นก็คือคุณครูหมอนอิงครับเรียกได้ว่าคุณครูหมอนอิงเนี่ยตั้งแต่น้องมีอาการป่วยเนี่ยครูหมอนอิงแทบจะไม่ได้อัปเดตอะไรลงโซเชียลเลยนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าคุณครูหมอนอิงเนี่ยทำหน้าที่ตัวเองได้ดีมากๆครับจะบอกว่าก่อนวันที่น้องจะแอดมิดเนี่ย คุณครูหมอนอิงก็คือประกบอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหนักมากครับทุกคนแทบจะไม่ให้น้องเนี่ยห่างจากสายตาหรือเล็ดลอดจากสายตาไปได้เลยสำหรับคุณครูหมอนอิงนะครับทุกคนต้องขอยกนิ้วโป้งให้จริงๆแล้วก็พ่อเอกแม่หน่อยครับที่ดูแลน้องเป็นอย่างดีนะทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าด้วยความเป็นห่วงของพ่อกับแม่เนาะตั้งแต่วันแรกที่น้องเนี่ยมีไข้นะครับคุณพ่อเอกกับแม่หน่อยเนี่ยก็ได้มีการพาน้องไปฉีดยานะทุกคนเนาะตั้งแต่วันนั้นแล้วนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นว่าน้องก็คือสู้จริงๆนะครับถ้าไม่ถึงที่สุดเนี่ยอุ้มมองว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็คงจะไม่ลาจริงๆนะทุกคนเนาะอันนี้เป็นคำสั่งของคุณหมอเนาะที่อยากให้น้องเนี่ยพักผ่อนให้เต็มที่นะครับแล้วก็ได้มีการให้น้ำเกลือพักผ่อนแบบ วันนี้ก็คือให้หยุดเลยนั่นเองครับทุกคนเนาะซึ่งวันนี้นะครับบอสโจเนี่ยก็ได้ไปแสดงตามปกตินะทุกคนเนาะก็มีพี่ออมแอมพี่ชมพู่พี่สุสายใยนะครับที่ไปเสริมทัพแล้วก็สร้างสีสันให้กับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าไม่ขาดตกบกพร่องกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะสำหรับวันที่น้องเนี่ยได้มีอาการป่วยตั้งแต่วันแรกนะครับทุกคนอุ้มอึ้งอีกแล้วครับทุกคนอึ้งนะที่นี้ก็คือ อุ๋งอิ๋งโดนล้อมรถตู้อีกแล้วครับทุกคน โดนล้อมรถตู้นะที่นี้ก็คือหลายคนเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจน้องครับ ซึ่งพอทราบว่าน้องป่วยนะครับ หลายคนก็เป็นห่วงหนักมากครับ ไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีไม่พอนะครับ ตามไปให้กำลังใจด้านหลังเวทีอีกนะทุกคนถือได้ว่าตอนนี้กระแสน้องเนี่ยมาแรงจริงๆ อย่างที่บอสโจเนี่ยได้บอกกับทุกคนเอาไว้นะว่าตอนนี้กระแสมาแรง เพราะฉะนั้นแล้วคำว่ากระแสมันก็ต้องมาพร้อมกับงานครับทุกคน ถ้าไม่มีงานก็ถือว่าไม่ดังไม่ปังจริงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสาวน้อยเพชรแพงปีนี้ อุ้มถือว่าเป็นหมอลำอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับทุกคนที่มีคิวงานเยอะที่สุด ในขณะที่วงอื่นนะครับเขาก็ได้มีการปิดวงไปแล้วก็อาจจะมีงานบ้างประปรายนะครับอย่างบางช่องอย่างบางหมอลำบางคณะก็ไปออกรายการต่างๆ แต่ว่าบอสโจกับอุ๋งอิ๋งนะครับเคลียร์คิวงานเสร็จจากนี่นะครับก็ไปถ่ายรายการต่อถ่ายรายการเสร็จก็มาขึ้นเวทีมินิคอนเสิร์ตต่อนะทุกคนซึ่งเป็นงานที่ต่อเนื่องมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มมองว่าบอสโจเขา plan ไว้ดีแล้วนะครับแล้วอุ้มมองว่าอ่าอย่างที่บอสโจบอกนั่นแหละคนเราเนี่ยมีสิทธิ์เจ็บป่วยนะครับทุกคนเนาะอย่างบอสโจเองเขาก็เคยเจ็บป่วยมานะครับยิ่งเมื่อตัวเองมีกระแสแรงๆเนี่ยยิ่งทำงานเยอะๆเพราะฉะนั้นแล้วอาการเจ็บป่วยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่า มนุษย์มันก็ต้องมีแบบนี้ครับทุกคนเนาะก็บางทีแบ่งบางทีเนี่ยเราโหมงานหนักเนี่ยมันก็ต้องมีอาการป่วยเป็นธรรมดานั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าน้องเนี่ยเก่งมากๆแล้วก็เป็นคนที่รักแฟนคลับมากๆอย่างเราจะได้เห็นแล้วนะครับตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับมาอยู่กับสาวน้อยเพชรแพงในช่วงแรกๆที่น้องเนี่ยแบบกำลังเปรี้ยงป้างเลยนะครับแฟนคลับมารอด้านหน้าเวทีน้องแบบโหเยอะมากๆครับทุกคนแล้ววันนั้นน้องเนี่ยปวดท้องเนาะซึ่งหลายคนก็คงทราบดีในเรื่องนี้แล้ววันนั้นน้องแบบมีสปิริตที่สูงมากครับทุกคนขึ้นไปร้องเพลงในขณะที่ตัวเองแบบป่วยมากๆนั่นเองครับทุกคนเนาะก็โอ้โหยอมใจกับเด็กคนนี้จริงๆแล้วพี่อุ้มคิดว่าอุ๋งอิ๋งอนาคตไกลแน่นอนแล้วก็ปังกว่านี้แน่นอนนะครับเนาะอุ้มถือได้ว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเกินวัยมากครับทุกคนเนาะซึ่งตัวเราเองเนี่ยเรายังมองตัวเองเลยว่าเอ๊ะเด็กขนาดนี้เขามีความรับผิดชอบขนาดนี้เขาทำได้ยังไงนะครับแป๊บเดียวเนี่ยสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ปิดบ้านให้พ่อกับแม่ได้ซื้อรถให้พ่อกับแม่ได้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยที่มันเกิดขึ้นกับเด็กวัยเท่านี้ครับทุกคนซึ่งเราอายุ สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยเรายังวิ่งเล่นกับเพื่อนอยู่เลยเรายังขอเงินพ่อแม่ใช้อยู่เลยนะครับแต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็สามารถโอ้โหสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในวันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับพี่อุ้มก็มาอัปเดตอาการน้องเนาะซึ่งน้องได้มีการโพสต์บน Facebook ส่วนตัวเมื่อเร็วๆนี้ครับทุกคนเนาะพี่อุ้มก็ได้เอาข่าวเนี่ยมาให้ทุกคนได้รับทราบกันเลยจะบอกว่าโอ้โห เราติดตามอาการน้องมาตั้งแต่วันแรกเนาะทุกคนก็ถือได้ว่าหลายคนเนี่ยเป็นห่วงหนักมากแล้วแฟนคลับน้องที่เยอะมากๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เวลาที่บอสโจมีมีการอัปเดตอะไรต่างๆเนี่ยเหล่าบรรดาแฟน เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจกันหนักมากนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดไลค์ยอดแชร์ยอดคอมเมนต์นะทุกคนเรียกได้ว่าคนกดไลค์เป็นหลายหมื่นกันเลยทีเดียวที่บอสโจเนี่ยได้มีการอัปเดตอาการของน้องเรื่อยๆนะทุกคนก็ถือได้ว่ากระแสของน้องคือปีนี้โอ้โหไม่มีอะไรมาฉุดอยู่จริงๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนเนาะสำหรับโมเมนต์นี้นะครับเราจะไม่ค่อยได้เห็นหรือไม่เคยได้เห็นเลยนะครับที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการ admit เข้าโรงพยาบาลครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่แปลกใจเนาะที่ทำไม เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยถึงต้องเป็นห่วงน้องต้องอ่าห่วงใยน้องมากมายขนาดนี้นะทุกคนเพราะว่าโมเมนต์เนี้ยเราไม่เคยได้เห็นน้องได้แบบมีอาการแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยก็แล้วกันเนาะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับ แล้วพี่อุ้มเชื่อว่าพรุ่งนี้นะครับน้องก็น่าจะได้ออกแล้วหรือวันนี้แหละมันเกินวันไปแล้วเนาะก็น่าจะได้ออกแล้วนะครับทุกคนก็ขอให้น้องนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกินการนอนการทำอะไรต่างๆนะครับขอให้ทุกคนนะครับในทีมงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อเอกแม่หน่อยพี่แองจี้พี่หมอนอิงนะครับแม้กระทั่งบอสโจเองนะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะไม่มีอะไรแบบที่ดีไปมากกว่าการที่การดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็บอกอุ้มอิ้มข่าวกระแสบอกตัวเองด้วยให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับนะก็ก่อนจากไปคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยครับทุกคนก็เหมือนเดิมครับฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยแล้วก็ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ดูคลิปอุ้มอิ้มตลอดนะครับสนับสนุนอุ้มอิ้มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนนะครับ